เราจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้ ลูกสะใจชกลงแบบนี้ไปอีกสักพัก เราจะไม่ได้เห็นคนที่ดีใจกับลูกทีมอย่างบ้าคลั่งจนแว่นหัก เราจะไม่ได้เห็นคนที่ทำงานกับลิเวอร์พูลด้วยความรัก นั่นแหละครับคือเจอร์เก้น คล็อปที่เรารู้จัก สเกาเซอร์กิตติมศักดิ์ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ จากใจแฟนบอลคนหนึ่งถึงเจอร์เก้น คล็อปพลังงานของผมกำลังจะหมดและนั่นคือความจริง ชายคนนี้ตื่นขึ้นมาทำงานซ้ำๆกันเป็นเวลากว่า เก้า ปี รับผิดชอบงานสูงสุดบนเวทีฟุตบอลที่ได้รับความนิยมและกดดันที่สุดในโลก แกรู้ตัวแล้วว่าแกไม่สามารถทำงานนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้อีกต่อไป คล็อปปลุกสโมสรนี้ขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยความอดทน ลองผิดลองถูกใส่ความละเอียดแบบสุดพิเศษเข้าไป ระบบ Heavy Metal Football ที่รีดพลังงานอย่างมากถูกนำไปติดตั้ง นอกจากนี้เมล็ดพันธุ์แห่งความใส่ใจยังถูกหว่านไปทั่วทุกตารางนิ้วในสโมสร ยอมรับเงื่อนไขการทำงานตั้งแต่วันแรกๆถึงวันนี้ เราเองแฟนบอลก็รู้ว่ามันงอกงาม ผลิบาน คล็อปส่งพลังบวกไปทั่วสโมสร ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่โค้ชชั้นนำควรมีได้ครบทุกถ้วย เจอร์เก้น คล็อปคือความภาคภูมิใจของแฟนลิเวอร์พูลทั้งโลก แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว คล็อป for the Kop ผมจะลาจากสโมสรแห่งนี้ไปเมื่อจบฤดูกาลนี้ แกจะลาจากไปด้วยความยิ่งใหญ่ ทิ้งความสำเร็จไว้มหาศาล เด็กที่ปั้นมากับมือให้เติบโตในทิศทางของตัวเอง เทรนต์กลายเป็นแบ็คระดับโลก เด็กถิ่นที่บินสูงที่สุด และกำลังจะก้าวไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้ง พร้อมกับสถานะฮีโร่ท้องถิ่นที่เป็นรองกัปตัน นี่อาจจะเป็นนักเตะที่เสียใจที่สุด เมื่อรู้ข่าวว่าคล็อปจะขอหยุดพัก เพราะคล็อปเป็นมากกว่าโค้ชสำหรับเทรนต์ผู้เล่นอีกหลายคนที่เข้ามาที่นี่จากเกรด B สู่เกรด A บางคนกระโดดไปเกรด S หลายคนมาอยู่ที่นี่มีตัวตนมีความสำคัญ ผลงานกับลิเวอร์พูลอยู่ในระดับท็อป พอออกจากสโมสรไป บางคนพบกับความยากลำบากในการเล่น ดาวรุ่งอีกหลายคนที่คล็อปผลักดัน วางรากฐานไว้ให้ ถูกมอบความมั่นใจให้อย่างมากมาย จนเติบโตขึ้นชัดเจน ยุคหน้าไม่น่ากลัวหรอกครับ มันยังคงไม่ถึงกับยุคมืด เพราะมรดกที่คล็อปทิ้งไว้ให้นั้นแข็งแกร่งจริงๆ ถึงแกจะไปแล้ว แต่ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมของใครก็ไม่สะเทือนไปอีกหลายปี ผมมักพบกับฝันร้ายในค่ำคืนก่อนเจอกับลิเวอร์พูล จะไม่มี feel แบบนี้ไปพักใหญ่สำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลา เป๊ปจะขาดคู่แข่งที่เสมอมือกัน พอเมื่อคล็อปจากไปส่วนหนึ่งของแมนซิตี้ก็หายไปเช่นกัน เป๊ปจะคิดถึงคล็อปอย่างแน่นอนครับ คล็อปเป็นคู่แข่งที่ดีที่สุดที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยมีในชีวิต คนที่ยิ่งใหญ่ก็ย่อมต้องการคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ดวลกันมาตั้งนานมีใจหายกันบ้างล่ะ นี่คือเกียรติที่ระดับโลกเขายกย่องกัน สู้ก็คือสู้ แข่งก็คือแข่ง แต่ข้างในนั้นเคารพกันอย่างมาก เพราะถ้าไม่มีกันและกัน ฟุตบอลมันจะมันขั้นนั้นได้ยังไง วันนี้มันอาจจะเร็วเกินไป แต่มันถึงเวลาแล้วจริงๆ ลูกทีมอาจจะช็อก แต่เชื่อได้เลยว่า ทุกนัดที่เหลือใส่กันลืมตายจนถึงนัดสุดท้ายแน่ บอสอาจจะหมดแรง แต่ลูกทีมไม่มีหมดรักบอส ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าสู้เพื่อแชมเปี้ยนอีกครั้งให้กับเจอร์เก้น คล็อป ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่จะไม่มีการคุมทีมสโมสร หรือทีมชาติในปีหน้า และสโมสรอื่นในอังกฤษก็ไม่มีทาง ผมสามารถสัญญาในเรื่องนั้นได้ สนุก มัน ระทึก ลุ้น หัวเราะ ร้องไห้ ครบทุกรสชาติ ทุกสายตาของคล็อปที่สื่อออกมาคือความจริง พักให้เต็มที่ เรื่องนี้เป็นไปตามที่คล็อปสัญญาไว้แน่นอน ดี เอ็น เอ ชายเยอรมันคนนี้ ถูกแปลงเป็นชาวลิเวอร์พูลไปซะแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะทำ ซึ่งแกไม่มีวันทำแน่ วิถีฟุตบอลอาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนั้น แต่คงไม่มีอะไรทำให้เจอร์เก้น คล็อปนั้นเปลี่ยนใจ และถ้าหากที่แอนฟิลด์จะมีรูปปั้นเพื่อยกย่องเกียรติคนต่อไป ก็ต้องเป็นแกนั่นแหละครับ ขอบคุณเจอร์เก้น คล็อปที่ทำให้ฟุตบอลเป็นมากกว่าฟุตบอล ผมรักทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเมืองนี้ รวมไปถึงแฟนๆ ผมรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ แน่นอนครับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็รักทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเช่นกัน เจอร์เก้น คล็อปเก็บไว้ในใจกับทุกๆเรื่องราวจากเจอร์เก้น คล็อปแว่น หมวก ชุดวอร์ม รอยกอดที่จริงใจ รอยยิ้ม แอคชั่น ยามโวย ยามกระตุ้น แชมเปี้ยน และท่าชกลม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ